ขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์อู่ทอง ภายใต้พระนาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง นับเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรอโยธยาศรีรามเทพนคร ที่จะรุ่งเรืองยาวนานกว่า 400 ปี ไม่นานหลังจากตั้งราชธานี เจ้าเมืองนครธม เสียมราฐ หรือเขมรในปัจจุบัน แสดงท่าทีไม่จงรักภักดี คิดแข็งเมือง ไม่ขึ้นกับพระราชอำนาจของกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ทรงตัดสินพระทัยส่งกองทัพไปปราบปราม โดยมอบหมายให้พระราเมศวร พระราชโอรส ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง 13 ปี เสด็จจากเมืองละโว หรือลพบุรีในปัจจุบัน เพื่อแสดงพระปรีชาครั้งแรกในสนามรบ แต่แน่นอนว่ามีแม่ทัพผู้มากฝีมือร่วมขบวนไปด้วย เพื่อคอยสนับสนุน
จากการหาข่าวของเสือหมอบแมวเซาสายลับของพระเจ้าอู่ทอง พบว่านครธมมีไพร่พลเพียงไม่ถึง 2,000 นาย จึงประเมินว่าเป็นศึกที่ไม่ยาก
กองทัพของพระราเมศวรจึงออกเดินทางอย่างมั่นใจ เหล่าไพร่พลหลายพันนาย รู้ดีว่าศึกครั้งนี้ไม่มีอะไรยาก ระหว่างทางจึงหยุดพักผ่อนดื่มกินกันตลอดทาง แทบไม่มีใครคิดว่าศึกนี้จะเป็นอันตราย คืนหนึ่ง ขณะกองทัพกำลังตั้งค่ายพัก ทุกนายมัวแต่หลับไหลด้วยฤทธิ์สุรา อาหาร และความประมาท เวรยามก็ละเลยหน้าที่ ศัตรูไม่รอช้า กองทัพจากนครธม ซึ่งได้รับการเสริมกำลังจากละแวก ซึ่งก็คือเมืองหลวงของเขมรในอดีต ยกพลเข้าล้อมค่ายทัพอย่างเงียบเชียบ และเปิดฉากโจมตีอย่างรุนแรง การล้อมค่ายดำเนินตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า ไพร่พลของพระราเมศวรถูกสังหารจนเหลือเพียงราวพันชีวิต ต้องถอยขึ้นไปตั้งหลักบนเขา ถูกตัดขาดทั้งน้ำและเสบียง ไม่มีทางหนี ไม่มีความหวัง นอกจากรอความตาย ข่าวร้ายนี้ไปถึงขุนหลวงพระงั่ว เจ้าเมืองสุพรรณภูมิ มีศักดิ์เป็นลุงของพระราเมศวร เพราะพระขนิษฐาหรือน้องสาวของท่าน คือมเหสีของพระเจ้าอู่ทอง และเป็นพระราชมารดาของพระราเมศวร แม้กำลังยกทัพตีเมืองชากังราวทางเหนืออยู่ และกำลังได้เปรียบ แต่เมื่อล่วงรู้ชะตาหลาน ก็ละทิ้งชัยชนะ ถอนทัพทันที เพื่อเดินทางข้ามป่าเขา ภายในเวลาเพียง2 วันเท่านั้น ก็ถึงที่หมาย ขุนหลวงพระงั่วยกทัพเข้าตีกองทัพเขมรจากด้านหลัง เสียงค้องรัว พร้อมเสียงดาบ ศัตรูตกใจสับสน ไม่คิดว่าจะถูกตีสวนเร็วขนาดนี้ แม่ทัพละแวกเมื่อรู้ว่าเป็นขุนหลวงพระงั่วที่มาด้วยพระองค์เอง ถึงกับตกใจพอสมควร เพราะชื่อเสียงของท่านเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นยอดนักรบคนหนึ่งในแผ่นดิน แต่ก็ฝืนสู้ต่อ รบกันอยู่นาน ละแวกก็แตกพ่ายหนีตายไปคนละทิศละทาง เหตุการณ์นี้พระราเมศวรจึงรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด เมื่อสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสวรรคตในพ.ศ. 1912 พระราเมศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อ เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา ขณะมีพระชนมายุ 37 พรรษา แต่เพียง1 ปีต่อมา ขุนหลวงพระงั่ว ท่านลุงผู้เคยช่วยชีวิตพระองค์จากศึกนครธม ก็ยกทัพจากเมืองสุพรรณมาอยุธยา โดยบอกว่าจะมาเยี่ยมน้องสาวกับหลานชาย พระราเมศวรทรงรู้ดีว่า